โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวาง
จากการเคลื่อนที่ของชายคนหนึ่งนะครับ นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าร่างกายคนเรานั้นเคลื่อนที่ได้อย่างไร อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เรามีกันที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่นั่นก็คือกระดูก อย่างที่สองก็คือกล้ามเนื้อ และวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของกล้ามเนื้อกันนะครับผม อย่างแรกนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมีอยู่ 3 ประเภทใหญ่ ๆ นะครับ อย่างแรกคือกล้ามเนื้อโครงร่าง อย่างที่ 2 คือกล้ามเนื้อหัวใจ อย่างที่ 3 คือกล้ามเนื้อเรียบ เรามาเริ่มกันที่กล้ามเนื้อโครงร่างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่โดยตรงเลยนะครับ กล้ามเนื้อโครงร่างเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ติดอยู่กับกระดูกนะครับ เช่นกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะครับทำหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ร่างกายนะครับ ประกอบด้วยเซลล์ที่มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกยาวนะครับ แต่ละเซลล์มีหลายนิวเคลียสนะครับ มองเห็นเป็นแถบสีอ่อนและแถบสีเข้มสลับเป็นลาย โดยนิวเคลียสนะครับมักจะอยู่ขอบของเซลล์นั่นเอง การทำงานของกล้ามเนื้อชนิดนี้เนี่ยครับอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจ หรือเราสามารถบังคับได้นั่นเอง ถัดมาเป็นกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจเป็นกล้ามเนื้อที่พบบริเวณหัวใจทำหน้าที่เกี่ยวกับการเต้นของหัวใจรูปร่างเป็นทรงกระบอก แต่สั้นกว่ากล้ามเนื้อโครงร่าง เห็นเป็นสายเช่นเดียวกัน ตอนปลายของเซลล์มีการแตกแขนงเชื่อมโยงติดกับเซลล์ข้างๆ แต่ละเซลล์มี1นิวเคลียส การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ นั่นก็คือร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถบังคับได้นะครับ เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่นอกอำนาจจิตใจนั่นเอง ถัดมาเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะครับ กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่มักพบนะครับอยู่ในอวัยวะภายในร่างกายนะครับ เช่น ผนังกระเพาะอาหาร ผนังลำไส้ ผนังหลอดเลือด และก็ม่านตานะครับ กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีลักษณะยาวหัวท้ายแหลมนะครับ แต่ละเซลล์มี 1 นิวเคลียส ไม่มีลายนะครับ การทำงานของกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ เช่นเดียวกันกับกล้ามเนื้อหัวใจนะครับผม และทั้งหมดนี้